สวัสดีค่ะ ภักวิภาพรหมเลิศค่ะ การจับมือเป็นพันธมิตรกันของบริษัทเปอร์โยซีตรองของฝรั่งเศส และบริษัท General Motors ของสหรัฐ เป็นวิธีการลดการขาดทุนของโรงงานในยุโรป และลดต้นทุนในที่อื่นๆ การรวมตัวทางธุรกิจเกิดขึ้นมาโดยตลอด แต่ในโลกของความเป็นจริง ธุรกิจใหญ่มีแนวโน้มที่จะรวมตัวกับธุรกิจประเภทเดียวกัน อย่างเช่นกิจการรถยนต์ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ลงทุนสูง ใช้เทคโนโลยีสูง จะได้มีคู่แข่งขันน้อยลง และลดต้นทุนการผลิตได้ สำหรับ จีเอ็ม และเปอร์โยการรวมตัวกันทางธุรกิจในครั้งนี้ ออกมาในรูปแบบของการแชร์การผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ มากกว่าที่จะเป็นการร่วมทุนเพื่อผลิตรถยนต์ร่วมกัน การตัดสินใจรวมตัวกันในครั้งนี้ส่วนหนึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่ จีเอ็ม ประกาศล้มละลายเมื่อปี 2009 แต่ในปี 2012 บริษัทนี้กลายมามียอดขายทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าโตโยต้าได้แล้ว